สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage The Secret Mine ครับ วันนี้ก็เข้าเดือนใหม่แล้ว ตัวใหม่ก็เข้าเทรน พรุ่งนี้จะเปิดอีกรอบนะครับ ก็ลุ้นกัน เปิดตอนกลางวัน เที่ยงเที่ยง คลิปออกเย็นๆแล้วกัน พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะเติมรูบี้อีกสักหน่อย เงินเหลือใน LINE อยู่สามร้อย เม็ดละสามบาทอะน้องเอ้ย อ่ะ ไป โอ้หิวข้าว หิวแล้ว กินก่อนได้ไหม ท้องร้องเลย ปกติตื่นมาพี่จะไม่กินอะไรเลย คือเพราะถ้าเริ่มกินเมื่อไหร่มันก็จะเริ่มเรียกร้องว่าต้องกินให้อิ่มนะ พี่ก็เลยจะมีระบบกระเพาะส่วนตัว คือปิดกระเพาะไปเลยครับ ได้แล้วนะชาโลเดี๋ยวจะรีบอัพ ไม่มีอะไรทำเป็น master ทั้งนั้นแหละ จน ชัดเจนไหม จับไม่ได้เลยนี่ หกดาวยังไม่ให้เลยอ่ะ โอ้โห แต่เมื่อวานเปิดได้ yellow เยอะไง นะครับ ลงด่านนี้ก่อนแล้วกัน หลังจากนี้จะได้นั่งบน ด่านยากๆไปดูเลย เรนเจอร์ใหม่ก็เปิดหาจากตัว top ๆไปนะ ดู skill อะ skill splash ทั้งคู่ แต่เวลาตีน่าจะตีเดี่ยวทั้งคู่ เมื่อกี้ก็สังเกตแล้ว โจมตีไกลตัวหนึ่ง โอ้ โดนว่ะ พยายามจะกด ฐานเนี้ยมีตัวโล่ครับ แล้วก็ยิงไกลเยอะๆ เนี่ยติดโล่ได้เขาก็หยุดงั้นแหละ และป้อมสองป้อมจะช่วยเรายิงครับ ป้อม stun หนึ่งป้อม ป้อม damage แรงๆอีกหนึ่งป้อมครับ คือโอกาสพลาดยากอะ่ะ คือถ้าจะพลาดก็ Meteor ซ้ำอีกก็ได้ น้ำแข็งจะหมดแล้วลองสังเกตเลือดดู ถ้าเลือดป้อมยังเหลืออีกเยอะเลยก็ Meteor ไป เคลียร์ไอ้พวก มอนรอบๆป้อม เล็งแล้วกัน คือถ้ามันล็อกนี่พี่ก็ไม่รู้ยังไงนะ คือคือเล็งธรรมดามันก็ เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่เยอะว่าจะได้ทุกตาไง มันมีเฉี่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ พอได้อยู่ แต่ถ้ามันมีล็อกด้วยพี่ก็จับจังหวะไม่ได้ครับ ด่านนี้เป็นด่านหนึ่งก็ยอมโดนอัดไปสักทีหนึ่งครับ แล้วก็ลุยได้ กดโล่ทันก็น่าจะดีนะ แต่ฝ่ายตรงข้ามมาเร็วมากครับ พัดกลับเลยครับ จอซูมก็แช่ครับ อย่าให้มันแหลมขึ้นมาครับ คือถ้าเรายึดป้อมสุดท้ายได้เราจะได้เปรียบเยอะเลย แต่ที่สำคัญกลางโล่ต้องติดครับ มีบัฟเลือดให้ด้วย อ้าวจบแล้วเหรอ มีไอออนมูนนี่ คือถ้าน้องโชคดีเปิดได้ตัวใหม่ก็ทำตัวใหม่เป็น master เอ้ยทำขึ้นแปดดาวไปนะ คือตัวใหม่ก็แล้วแต่จะตัวไหนถ้าได้มาสองตัว ไอ้มงตัวควายก็เรียกว่าตัวควายแล้วกัน หรืออะไรดี หมีควาย <laughs> คือตัวมันใหญ่อะ ตัวนั้นก็ได้ damage มันก็แรง แต่มันอาจจะเป็นตัวแถวหน้า ดูคร่าวๆแล้วน่าจะยืนข้างหน้าครับ คือถ้าในอนาคตมอนมันโหดขึ้นเรื่อยๆก็ มันมีโอกาสที่จะ ตายอ่ะ พัดกลับครับ คือถ้ามันมาตีป้อมคืนได้เราจะลำบาก ลืมแช่นี้น่ากลัวเหมือนกัน ดีครับ โชคดี อย่ากระตุกสิครับ กระตุกอย่างนี้ใจคอไม่ดีเลย เนี่ยเลือดป้อมลดไปหน่อยเนี่ย ที่ถ้าน้ำแข็งจะหมดแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวก็เมเทโอนะ เมเทโอรุ่นนี้ก็รู้สึกว่าจะแรงขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ก่อนเมเทโอยิงทีกระปิดกระปิด ไม่มีใครตายสักตัว โอ้ขึ้นดีเหมือนกันเว้ย ก็เฉียวไปเฉียวมานะ เฉียวหรือล็อกไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่อยากคิดต่อ เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว อันนี้ก็ยังสามอยู่หรือเปล่า ขอเข้าไปดูหน่อย ไม่อยากลงเลยใช้สามเนี่ยเปลือง เปลืองมากๆอ่ะ ใช้สามแล้วดับเงินนะพี่ไม่อยากลงอ่ะ เสียความรู้สึกเกินไปรับไม่ได้ครับ โอเค เออห้ารูบี้ได้จากนี้เลยดีกว่า เล็งรูบี้กันนะ ถ้าได้รูบี้เดี๋ยวเติมอีกสามร้อยก็ได้เก้าสิบ ไม่ได้เติมเพิ่มหรอกเงินมันค้างอยู่ เมื่อคืนฝันฝันอยู่ จะพูดเรื่องอะไรวะ ลืมไปแล้วเป็นงี้ทุกทีเลย <laughs> ก่อนนอนนะนึกดีอะไรดีนะ อันนี้กดโล่นะครับ คือระยะมันไม่ไกลมากเท่าไหร่ ที่จริงด่านเมื่อกี้ก็กดโล่ไปเลยก็ได้ พัดกลับครับ อย่าไปปะทะครับ แต่ถ้าเราติดปั๊บโจมตีได้จากตรงนี้ก็โอเคนะ ยังไง ไอออนมูนพี่ก็ว่าสำคัญนะน้อง แต่ถ้าได้ตัวตัวใหม่มันก็โอเคอ่ะ มันโหดอ่ะ skill มันโหด อันนี้เราแต่จะเลือกเลย แต่สำหรับคนเล่นสไตล์พี่เนี่ย ยังไงก็ต้องไอไอไอออนมูนก่อนอ่ะ โอ้ย หลายไอจัง โอ้ย โอ้ยเลย เจ็บปวดเลย จะฉลับไปไหนนักหนา อืม หยุดคิดสักแป๊บ พี่จะพูดอะไรวะ ขออภัยครับ ลืม แต่ก่อนนอนพี่ก็พยายามจะคิดนะ คือมันสุ่มอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นไง งั้นเราก็คุยกันเรื่องอื่นๆดีกว่า เรื่องให้ทำการบ้านก็พูดไปแล้วนะ โอ้ เรื่องตอนเก่าๆก็ไม่ดีมั้ง เรื่องน่าอายอะไรพวกเนี้ย จะพูดอยู่เลยรู้สึก ไว้พรุ่งนี้แล้วกันถ้าไม่ลืม เอ้ยวันพุธสิ พรุ่งนี้ก็คงไม่ทำไอ้นี่ด้วย ได้มูลลี่ครับ เย้ ก็ดีใจแล้วนะครับ ได้สักทีมีอะไรติดไม้ติดมือบ้าง หนึ่งบวกหนึ่งซะด้วยสิ แป๊บหนึ่ง มาแล้วครับไปดูกัน มูลลี่ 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 หนึ่งบวกหนึ่ง เย้ เนี่ยเจ็ดดาว โหเซ็งอ่ะ ทำไมต้องเป็นเจ็ดดาวตัวนี้ด้วยมีตัวที่อยากได้ต้องเยอะ มันมีแล้วไงครับน้อง ไม่ใช่มันไม่ดีเนี่ย แต่พี่มีแล้วไง ขึ้นแปดดาวได้ได้ได้แล้วอะ เจอแทรกอีกแล้ว เห็นเงาลางๆอยู่แหละ นาทีที่เท่าไหร่พี่ต้องจดกันครับ ไปลบเสียงออก ขออภัย นาทีที่เก้ากว่าๆอืมผู้ปกครองก็ไม่เรียกไปกินข้าวแหละ แต่พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้ใช่เด็กประถมนะ ถ้าหิวพี่ก็จะลงไปกินเอง เฮ้อเขาก็เห็นเราเป็นเด็กตลอดกาลแหละ อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวมั้ง ครอบครัวพี่ก็ประมาณนี้แหละ อืม พูดไปแล้วก็เรื่องเศร้าอีกแล้ว ที่เรื่องเศร้านี่กล้าพูดนะ เรื่องน่าอายนี่ไม่กล้า อ่ะ ลุยกันเลย เซฟ แต่มูลลี่ก็น่าใช้ดีนะ แต่ก็รู้สึกอารมณ์หงุดหงิดนิดๆนะ ว่าเรายื่นมือขวางว่าห้ามพูดแล้วเขาก็จะพูด คือแบบบางทีคนละวัยกันไง เขาไม่เข้าใจหรอกว่าภาษามือท่านั้นเรียกว่าอะไร กูไม่เข้าใจ กูก็จะไม่เข้าใจตลอดไปอะไรเนี่ย เขาเป็นรุ่นแบบนั้นน่ะ แต่น้องก็อยู่ในสังคมนั้นก็จะเจอคนหลายๆแบบแหละ แต่ก็ไม่น่าจะเจอคนรุ่นเก่าๆแล้วนะ รุ่นเก่าๆรุ่นประมาณหัวโบราณอะไรเงี้ย หลักประมาณห้าสิบขึ้นหกสิบเลยนะ คงจะเกษียณไปแล้วล่ะ คงไม่เจอในที่ทำงานหรอก มาเล่นรูบี้กันครับ โอ้ได้นี่ได้ตลอดเลยวะ ก็ดีมันไม่ได้เป็นเหรียญน่ะ ได้ไอเทมมาก็ดีอ่ะ ลงอีกครับ อยากเอารูบี้ จะได้เปิดวันนี้เลยครับ ดึกๆจะได้มีคลิปให้ดู วันหยุดก็ทำกันเยอะๆ คลิปเปิด ของรอบแรกก็ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะ พี่มันทำเสียงง่วงๆไงก็ถ่ายตอนดึก ก็อยากเปิดอะครับ คือไปเห็น skill มาแล้วไง เลยโอ้โหแจกได้ ลืมไปว่าเขาไม่ drop แปดดาวนี่หว่า กบแดงเจ็ดดาวก็ไม่เหลือสักตัว ได้มาก็เท่านั้นน่ะ ต้องเติมประมาณ เดือนละ สามพัน เลยมั้งถึงจะได้แบบครบอะ ไม่ครบก็เกือบครบนั่นแหละ โอ้เล็งต้องนาน เดือนละ สามพัน เลยนะ มันค่าอาหารการกินของเราเลยนะ เออน้องพีสองหมื่นซับพี่ก็เดี๋ยวจะฉลองให้อีกชุดใหญ่นั่นแหละ เก้าร้อยรูบี้เท่าเดิมแล้วนะ ชุดใหญ่พี่ได้แค่นั้นแหละ โอ้ดูน่าสงสาร ด่านต่ำๆบางทีก็ไม่ต้องพัดกลับก็ได้ครับ ให้เขามาลึกๆหน่อยแล้วเราก็แช่ไว้ใกล้ๆป้อม ให้ป้อมช่วยยิง ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้รูบี้เลยก็ รอพรุ่งนี้ คลิปพรุ่งนี้ตอนเย็น แต่ถ้าได้ก็ วันนี้เลย เย็นเหมือนกัน ไม่ไหว จับไม่ทัน มันพลิกไปพลิกมา โอ้ยยังมีโอกาสอยู่ แม่ยังรู้สึกกดโกรธอยู่ในใจอ่ะ แบบ อืม อะไรที่พี่เคยบอกนะ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันครับ สิ่งที่เปลี่ยนได้คือใจเราครับ ชัดแน่น้องใจเราเปลี่ยนได้ให้มันดีให้มันเลว เราทำได้หมดแหละ พี่จะ ไป แข่งกับใครยังไงมันก็ต้องเริ่มที่ชนะใจตัวเองก่อนครับ โอ้ยหล่อจริง แบบนิสัยคนน่ะ บางคนมัน เป็นอย่างนั้นมาเป็นสิบปีแล้วไง เรายิ่งแบบ คนแก่อะไรพวกเนี้ย พี่ก็ไม่อยากให้ดูถูกคนแก่ด้วยนะ มือคนแก่เขาก็เหนื่อยมาก่อนเราไง เอาแบบโดยรวมทั้งสังคมนะ เขาก็สร้างประเทศมานะ ทำให้มีเซเว่นทุกหัวมุม น้องหิวน้องเข้าเซเว่นได้อะ จะหาที่ไหนอีกอะครับ คือเขาก็ทำมาให้เราเยอะแยะแล้วไง คือบางคนมันก็ ก็รู้ๆอยู่แหละว่าเห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิดกับคนคนนี้จัง แต่ถ้าทนได้ก็ทนครับ ควรจะทนแหละ แล้วเขาก็จะเป็นรุ่นที่ ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วแล้วด้วย เขาจะเป็นแบบนั้นตลอดไป <laughs> จนกว่าเขาจะตาย ก็อย่าไปแจ้งให้เขาตายด้วย เขาก็ให้เขาอยู่ให้เขาเห็นสังคมต่อไปด้วยแล้วกัน สุดยอดครับ โอ้โห มาได้ไงเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย สี่ดาวเป็นโหลเลยอ่ะ จะมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่มีตัวสี่ดาวอะไรให้กินอ่ะ สงสัยต้องนั่งกินเล่นอีกแล้วไง กินเล่นก็เสียดายไง พี่ก็รอพวกตัวใหม่ๆสี่ดาวอ่ะ ตัวหนึ่งดาวมันทำเป็นห้าดาวก็มีครับ เอ้ย จะรีบไปไกลขนาดนั้นได้ไงวะ เยอะเกิน อ่ะ ไปเรื่องเปลี่ยนแปลงใจตัวเองดีกว่า ก็ ใจคนอื่นน่ะ น้องไปบังคับได้ไงอ่ะ ไม่ ไม่มีทางอ่ะ ถึงเขาจะเหมือนเปลี่ยนก็เถอะ เขาก็ฝืนไง อยู่อย่างฝืนๆ ทรมานเขาเปล่าๆ ก็ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นอ่ะ ที่ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนใจน้องอ่ะ ว่าทำการบ้านเสร็จหรือยังตอนเนี้ย เมื่อไหร่จะเปลี่ยนใจไปทำ <laughs> อันนั้นเป็นจิตใจน้องเองเป็นสิ่งที่น้องควรจะต้องควบคุมให้ได้ครับ พูดตรงๆก็มีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่ไปเปลี่ยนใจคนอื่นนะ เว้นผู้ผู้ปกครองน้องนะ อันนั้นเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้อง ฝึกน้องให้รู้จักดูแลตัวเอง เขาก็จะ บีบบังคับน้องหลายๆทาง เพื่อให้น้องเป็นคนที่ดีขึ้น มันก็น่าเบื่ออยู่แล้วล่ะ เราก็ไม่อยากถูกบังคับใช่ไหม อืม เริ่มต้นที่ตรงนี้แล้วกัน เราไม่อยากถูกใครบังคับ ฉะนั้นก็เราก็อย่าพยายามไปบังคับใคร มันก็ อืม โหพี่ประมาณเนี้ย คือมองหลายมุมไง อันนี้ประมาณประถมมัธยมแล้วกันนะ ก็อย่าไปฝืนคนอื่นแล้วกัน อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันประมาณนั้นดีกว่า แล้วเราก็พยายามแบบอัปเกรดตัวเองอะ อัปเกรดจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น อดทน สู้งาน ประมาณเนี้ย นิดเดียว ให้ซะหน่อยเถอะ อยากเปิดโชว์นะ เปิดโชว์ก็เท่านั้นนะ พี่พูดตรงๆนะ พี่ไม่มีปัญญาทำขึ้นแปดดาวแล้วอะ พี่ไม่ได้เจ็ดดาวเลยสักตัว กบเจ็ดดาวพี่ไม่มีหลุดรอดมาให้เลยอะ มันก็น่าเกลียดเกินอะ แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้อะ เห็นไหมครับ เกมมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์ คนทำเกมพวกนี้ได้ สัตว์จะทำจริงๆ ซึ่งซึ่งหน้าเลย เฮ้ออีกแล้ว เฮ้อทั้งวัน อืม อ่ะ พ้นไปเรื่องคนแก่แล้วกัน อย่างที่พี่อยู่ก็ อายุกันเยอะแล้วล่ะ ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เหมือนกันละ เขาไม่คิดจะเปลี่ยนอะ แล้วเขาคิดว่าเขาถูกด้วยไง ซึ่ง ความคิดของเขา ความถูกต้องของเขามัน เก่าไปแล้ว มันเคยถูกเมื่อ เลยแล้วเว้ย มันเคยถูกต้องเมื่อ อืม ยี่สิบปีที่แล้ว ซึ่งมันผ่านมานานแล้วครับ ในปัจจุบันมันไม่ถูกอีกแล้วครับ มันผิดด้วยซ้ำ สงสัยได้เปิดพวกนี้แหละ ตาสุดท้ายแล้วพอละ แต่เราเป็นเด็กอย่าไปเถียงเลย คือเขาแบบยึดรู้แล้วไงว่าสิ่งที่เขาเชื่อคือสิ่งนั้น แล้วแบบ เขาไม่ได้มีหัวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงไงครับ เขาเห็นว่าอะไรดีที่สุดแล้วเขาก็ทำไปตอนนั้น ทำไปเลย ยึดสิ่งนั้นเป็นที่ตั้ง ถึงในปัจจุบันจะมี สิ่งอื่นที่ดีกว่ามา กว่ามาก็ ไม่สน <sighs> เอาละไปสรุปทีมกันดีกว่า พรุ่งนี้เขาเปิดนะ น่าจะอยู่แหละ วันนี้วันที่หนึ่ง พรุ่งนี้วันที่สองเอง กิจกรรมน่าจะยังอยู่ สิบบวกสองก็อยากจะให้มันอยู่ อย่างน้อยก็เจ็ดดาวตัวหนึ่งแล้ววะ แต่ตัวหนึ่งมันก็น้อยไปนะ เซ็งว่ะ ตัวเดียวนี่นะ งกเกินอะ ทางเกมอะ น้องก็คลิปไหนสนุก เคยดูแล้วติด ย้อนกลับไปแชร์ด้วย แปะ เฟซบุ๊ก น้องก็ได้ ไม่ต้องเยอะหรอก สักที่หนึ่งจุดเดียวพอ ไม่ได้หวังเยอะอะไรขนาดนั้น ลาสเตทตัวใหม่มีแค่นี้ อันนี้เอามาขาย มีคนติดตามเยอะมันก็มีรายได้เยอะขึ้น คือก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะ เข้าใจคำนี้ไหมเงินถุงเงินถัง คือพี่หลายๆคนเขาก็แบบแสนซับแล้ว พี่ว่าเขาก็มีงบพอที่จะไปทำอะไรหลายๆอย่าง แต่พี่ก็ชอบพวกเขานะที่หลายๆคนเขาทำเพื่อน้องๆอ่ะพี่เห็นแล้วโอ้ชัดเลยว่ะ แบบซาบซึ้งไง แบบฟีฟ่าท้าเกลียนอ่ะคราวนี้อาจจะหยาบคายหน่อย คำหยาบอาจจะปิวว่อน หยาบแบบน่าเกลียด ใครดูหยาบไม่ได้ก็อย่าไปดู ใครดูอยากหยาบได้ก็เชิญครับฟีฟ่าท้าเกลียน สนุกตลก บ้าบอ ชอบอะ คนนี้ก็ทำเพื่อน้องๆจริงๆเหมือนกัน เปิดกล่องแต่ละทีพี่ว่าไม่ต่ำกว่าหลักพันอะ เปิดบ่อยด้วย หมดเป็นสายแล้วมั้ง เพื่อให้น้องๆได้หากันเวลาพี่เขาเปิดได้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นทุกเกม ไลน์เรนเจอร์นี่ก็เหมือนกัน รู้สึกพี่เดือนที่แล้วพี่ได้ตัวนี้มาใช่ไหม ก็แต่กบแดงเกลี้ยงแล้วครับ หลังจากนี้พี่ตามไม่ทันละ คือถ้าไม่ออกตัวดีๆมาให้เลยก็ เล่นแบบเหงาๆไปอีก ต้องกลับมาเล่นแบบเหงาๆอีกแล้ว เอาละครับ รายงานสถานการณ์ล่าสุด ฟาร์มบนถึงช่วงท้ายแล้ว กำลังจะปิดคลิป ให้ดูว่าตัวไหนจะขึ้นแปดดาวได้อีก ถึงจะตกรุ่นและดูเป็นขยะแล้วก็เถอะ แกะครับขาดห้า บราวขาดห้า เจมขาดห้าครับ ไปดูซิ หกดาวเรามีกี่ตัวบ้าง ขาดอย่างละห้าใช่ไหม แกะขาดอีกแค่สองครับ แกะขาดสองแล้วนะ บาวขาดสามครับ เจมขาดสามครับ คือถ้าโชคดีก็น่าจะได้ครบในเร็ววัน เมื่อวานได้บาวมาสองเลยเหรอ เปิดได้หนึ่งตัวมั้งครับ แล้วจับได้อีกตัวหนึ่ง เอาละครับ วันนี้ก็ อืมอวยพรดีกว่า ว่าขอให้เปิดได้ ตัวที่อยากได้ อย่างน้อยไอออนมูนอ่ะ ใครยังไม่ได้ก็ขอ พี่เขาก็ขอให้ได้อะ ครบเครื่องอ่ะ ถึงจะไม่โหดมากก็เถอะ ที่เหลือก็สองตัวใหม่ครับ ที่อวยพรให้เปิดได้ ตัวไหนก็ได้ เก่งทั้งคู่แหละ ตัวหนึ่งมันยืนไกลไง ตัวที่พี่เปิดได้มันยืนไกล มันใช้งานได้อีกนานครับ ไอตัวใหม่ที่ยืนใกล้มันถ้าเจอ บอสโหดๆก็ไส้แตก ไส้แตกได้เหมือนกัน แม่แต่มี buff เลือดนี่นะ <laughs> มีไอไอมันมา buff เลือด เลือดเท่าไหร่อ่ะ เลือดสิบล้าน buff เลือดไปอีกสามเท่าอ่ะ สี่สิบล้านก็โหดนะ <laughs> เอาละ เออ อวยพรให้เปิดได้กันแล้วกัน ขอให้เจ็ดได้เจ็ดดาวตัวท็อปๆครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ